โอ้เป็นตาแซ่บ โอ้น้ำมันคือเหลืองอุยหุยดีแท้ฮะ โอ้ยเฮาบ่ได้คนข้าวเบียร์อยู่ข้างล่างบ่ได้
ครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม
แม่มุ้ยก็มาแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามแลงๆ
เฮาได้หยังกินแลงน้อมื้อนี้เนาะ
วันนี้ว่าสิ ขั่วอ่อมหอยพี่น้อง
อ่อมสุดที่รักเพิ่นว่า
อ่อมหอยใส่ผักปัง หรือภาษากลางเอิ้นผักหยังผมบ่รู้เด้อตัวนี้
ก็สิผักปังนี่ล่ะเนาะ
แม่น
จักผมบ่รู้ว่า เขาเจ้าบ่ค่อยกินกันแหม
กินอยู่แต่สิบ่รู้จักซื่อๆ
อ่อมหอยใส่ผักปังพี่น้อง
ใส่หอม
มีหอมมี
ใส่ตะไคร้จ้ะ
ใบกะเพราหรืออีตู่ก็ได้ตะไคร้แล้วก็อีพริก พริกอันนี้ก็สิเป็นลูกโดด
จ้ะอันนี้เป็นอัน
อันนี้ซอย
ข้าวเบียร์จ้ะ
แม่ยุ้ยสิตำข้าวเบียร์
แม่มุ้ยสิตำข้าวเบียร์
เอาแม่มุ้ยลุย
อ่อมหอยเด้อพี่น้องมื้อนี้มาเด้อกินนำกันแซ่บ
หอยจูบพ่อปอมไปหว่านแหมากับแม่ทองพี่น้อง
ๆมีเป็นบางหม้องมันบ่มีไปสุดคลอง
น้ำมันยังหลาย
บ่
น้ำบกไปอยู่
มันมีแต่อยู่นี่ล่ะหม้องท่านะเฮียพะยำนี่ล่ะ
มันบ่เชิงบกเดะ มันบ่บกคือจั่ง
ยังไหลให้เอายังไหลให้เขายืนบ่
ถ้าสมัยแต่กี้ว่าน้ำบกนี่มันบกอีหลีเดะ
เออ
มันบกแบบ เราหว่านแหได้ง่ายง่ายแหม อันนี้มัน
เออ
น้ำยังเต็มคลองอยู่เนาะ
แม่น
บ่แม่นน้ำแบบ ถ้าแต่กี้ว่าบกก็บกอีหลีอะ บกของแท้น่ะ
เออ
อ่อมหอยจ้า โอ้แม่นอิหยังล่ะตกอยู่ในหั้น แมงหลายหลาย
แมงกินได้ อ๋อ
อันนี้เฮาสิปรุงเลยแม่นบ่
แม่นครับ เราก็สิปรุงไปเลย
เพราะว่าหอยมันบ่ได้ใช้เวลาโดนเนาะ
แม่นพี่น้อง เราก็สิใส่ไปเลย หอยห้ามลีลาเด้อพี่น้อง สุกไวกว่าผัก
ลีลาโดนก็จ่อยบ่มีหม้องกินเลยแหล้ว
แม่นครับแม่นเพิ่นสิจ่อยเพิ่นสิแห้ง เหนียว ถ้าเพิ่นโดนหลาย เพิ่นสิเหนียวพี่น้อง อันนี้
บ่ได้กินโดนแล้วเดะผักปังนี่เนาะแม่มุ้ยเนาะ
แม่น
เขาเจ้าลวกกินกับแจ่วอยู่แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
มันแค่ลูกกับพ่อเพิ่นก็เจ
กับป่นกับแจ่วนี่ล่ะ
แม่นอยู่ดอกแต่ว่า
มันเมียกมันมึน
มีผักอันนี้แหละที่ผมบ่ค่อยถนัดพี่น้อง แต่กี้ ผักทุกผักนี่ผมกินได้นำหมดเดะ
อืม
ผมมักกินแต่ว่าผักปังนี่ ตอนน้อยน้อยมันก็สิเป็นคือจั่งมันเมียกอะพี่น้องยามเรากินเข้าไปมันสิอื้อลือโลดเดะ
มันแซ่บค่ะ
มันก็แซ่บอยู่ดอกแต่ว่าสิให้หมังกินคักคักนี่บ่ปานใด
นี่ล่ะของมักผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามักกินจ้ะ
อันนี้บัดดี้
มันกินง่าย มันอ่อนมันนิ่ม
บัดดี้ผมเอามาให้
<laughs>
หมู่ผมหลายหลายพี่น้องอยู่บ้านแถวนี้
ผู้หนึ่งไปทางใดบุบ่เห็นจักเที่ย
ตั้งแต่มาขายปลามื้อนั้นผิดหวังบ่ได้ซื้อนำเพิ่น
<laughs>
หายไปเลย
ค่ะพี่น้องเราสิได้ปรุงแล้วจ้า พี่หมอ
ปลาร้า นี่
ใส่อย่างละนิดละหน่อยพี่น้อง
ผักปังสิออกหวานๆเดะเนาะแม่
แม่น
ปรุงเรียบร้อยแล้ว ว่าแต่ผักอ่อนนี่จบเลยเด้อพี่น้องผักสุกนี่คือจบเลย เพราะว่าหอยนี่เราไว้โดนบ่ได้เลย
แม่มุ้ยเอาปลาเซ็งมานำแหน่เด้อ บ่โดนเดะพี่น้องก็สุก คราวเดียวจ้า <laughs> ฮะ พี่น้อง โอ้ อืม คือเหลืองอุ้ยหุ่ยเป็นตาแซ่บแท้
นี่มื้อเอาปูสังมาใส่แล้วเด้อพี่น้อง
เฮ้ยเดียว
นี่มื้อมาซิมเบิ่ง
โอ้ยเดียว
เอาซิมเบิ่ง
แซ่บ แซ่บ มีแต่แซ่บกับแซ่บเอาผักมาใส่แม่มื้อนี้เอาหอมมาใส่
แซ่บแล้วแซ่บแล้วพี่น้องแซ่บ
แซ่บคักดอกนี่ มันสุกแล้วเดะเนาะไงออกเบิดแล้วพี่น้อง
เอาพี่น้องบัดอันนี้ผมสิได้ ทอดเขียด ทอดลิงพระสุธา
เอาใส่ๆละแม่หมู
ฮะใส่นี่ล่ะ
ใส่ถาด
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เดี๋ยวก็ไปลูกมันจังไหม
เอาถาดหน่อยมาก็ได้ เด้อพ่อใหญ่ แม่นอิหยังล่ะงุ้มตบขอบเจ็บแสบอยู่เปิดขึ้นทำแม่พ่อสุก
ปรุงใส่ใส่
นั่นหยังล่ะพ่อ
จัก
มาเป่าตาเขา
แม่นยังดอก
โอ้อ่อมหอยพี่น้อง
ว้าว
ก้อยหอม อ้อมหอยตัวนี้
อิหยังก่อ พี่น้อง อ่อมหอยอันนั้นกันไก่มื้อเช้านี่จ้ะ อันนี้ทอดเขียด
ใส่ใส่
นี่แหละ โอ้ทอดเขียดอีตาหมูเป็นไงพ่อใหญ่
บ่งครับ
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วพี่ได้ถ้วยแก้วถ้วยหนึ่ง
เอาไหมเด้อ
เออเขาเป็นอย่างนี้
พี่ได้แม่ม้อย
เออเขาเป็นอย่างบ้างเลย
อ้าวมาเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับมากินข้าวกินน้ำกัน
ครับพี่น้อง
หอยกับหอยบ่ได้ขัวดอกซุมือบ่มีหอยขัวดอกมีแต่น้ำเต็มนาอยู่
โอ้ยมีแต่หอยขมหอยขัวบ่มี
เอากลับมาสุผู้สุคนมาเนี่ย
แซ่บแซ่บ อ่อมหอย บ่ได้กินจักเที่ยแม่ม้อย นั่นเด้อนั่นเด้อหาดูดบ่สุไอ้ดูดหอยบ่ได้
กินบ้างเพียงผักเลย
ไม้จิ้ม
รู้ได้แต่อย่าให้รุดมือเลยพ่อ
ผักยังผักบุ้งเด้
<laughs> บ่ผักอัน
ผักปรัง
ผักปัง
ผักปัง
บัง
นี่จังเลยมาปลูกกูดอกผักนี่คนกินดีดีอยู่
ยอดใหญ่ๆแม่นี่แหม เดี๋ยวนี้เพิ่นมีพันธุ์ให้ปลูกอยู่เดะ
มาเร็วมาพี่น้อง
เดี๋ยวผมสิถามอยู่ว่าเก็บมาใส่
มันมี2,000ดิ มันมี2,000ดิพ่อ
ถามแล้วสิว่าให้เพิ่นเอารากมาให้นะ
เอาต้น
พันมันหนึ่งยอดว่าไงดิ
โอ้
แม่นเราสิเอามาปลูก
ยามนี้มันก็ปลูกบ่ติดคือเก่านั่นล่ะมันแล้งคันเราบ่
ต้องรดน้ำซุมื้อ
มันใส่น้ำนี่เด้แม่
นี่ล่มแล้วเด้อบัดนี้
เนาะ
ลมจังมาหนาว
พู้นเด้อแก้วถ้วยหนึ่ง
แต่หมอกลมมันหนาวจ้ะ
ดูดได้บ่พ่อใหญ่ว้าพ่อใหญ่ดูดหอย
หมอกลมมันเย็น
ดูดหอยอิหยังก่อน
ดี
หอยเชอรี่
เป็นตะเกียบพอ
หมูลำพันธ์กัน อยู่ใต้อยู่หน้าอยู่หน้าเขากัน
โอ้ยห้างคนเดียว
ฮะ
เออไปเลย
จะบ่กินติ
บัว
ไม่เหมือนแล้วบ่กินบักพริกไหมลืมข้าว
คนนี่
ไปดูดต่อก็ดูดแล้วนะ
<chuckles>
มันกินหัวว่างปัก
เอาไว้จานทุนเลยซื้อ
เลยรถ
อืม
มาเวลาก็กินหลายเนาะ
หากินผักก่อน
เอาดีหาน้ำหนึ่งหน่อยมันจังบ่แรงกว่าข้อ
อู้ หมาหน่อยก็วุ่นวายเพราะหมาหน่อยพี่น้องเอ้ย มาเอาเด้อเต้ ดื้อบ่งี้เด้อนี่
หมามึน มึนคือเจ้าของมึนคือผู้เลี้ยง
มันคือผู้เลี้ยงนี่ละ
<laughs> ออกมาเนี่ยมันขึ้นตาเข้าเนาะ ขังมาหันก่อน กินเขาแล้วยังออก
ปวดเด้อ ไปหาจกเขา
ไปหาจกเขาก็มา
เออ
<laughs> ก็เรียกตน
ปกติแล้ว
ไปยันเพิ่นบายนั่น
ใส่บักขามสุกนี่มันจังคักนี่บักขามเฮามันหล่นอยู่น้ำไหนาเฮาเห็นไหม เฮาออมอยู่น้ำบ่ล่ะ
ปีนี้หายากเด้อพ่อใหญ่บักขามสุก
นี่ล่ะ
มะขามเปียก หายาก ปีนี้มันบ่ไกลมี
บักขามบ่ดก
มะขามบ่ดก
ถึงกันคักกับออมหอย
แม่นมันส้มๆหวานๆ
แม่นมันสิออกแซ่บ โอ้มาเด้อนักร้องเอ้ยมูจิงเขาก็ได้
เขาลองเพลงเขาสู้ขวัญเขาลองขวัญกันอยู่
เนาะ
มันเกิดก็หรอกว่า
เพราะว่าคัน ต้มซื่อๆนี่
เอ้ย
บ่มันต้มอ้อมบ่มันอ้อมนี่ ให้ใส่ใบขาม ใบขามอ่อน
หัวมันสีขาวเอง
ดูบ่ออกว่ะ
ดูดนี่แห้ง
เนี่ยแม่ไม่จิ้มไหม
อ่ะ
ดูเอาดินแต่แบบเฮ็ดจุ๊บหนึ่งแห้งแต่
ดูดนี่แห้งบ่ค่อยได้ยำเด้
จ้ะ
กายแขวเลยปดลงเลย
เขาตึงบอกมันเนี่ยสิยากอีกเนาะ
ผม ก้นใหญ่อยู่เดะ
ไปยากหมออยู่โรงพยาบาลอีก
แนวขี้บอกอีกแล้วบ่เด้
ไปเดือดร้อนน้ำหมออีกล่ะ
หอดก่อนน่ะมันหอดว่าเราสิว่าตายก่อนเถอะ
มันก็หอยบ่คือนั่นมันบ่พอสิมีหม้องออกอยู่
สดน้ำก็แซ่บนะ
แต่ก่อนพ่อแม่ไปขัวมันก็ได้หลายครับหอยจูบ
สมัยตะกี้
ผู้เฒ่าเพิ่นขัวเบิดมื้อเลยพ่อ
อืม
เดี๋ยวนี้มันบ่มี
แซ่บ
มันไปนั่งขัวน้ำแก่ให้หน้า มันเลยเป็นน้ำ
ได้หลายหลาย
คือหัว ให้น้ำ บางไหนมาน้ำบกรุ่นที่สุดเพิ่นไปขัวซื้อนั่น
แต่บักหอยจูบนี่ คันบักหอยขัวนี่มันคือบ่จอยเอาไว้บักโดนก็บ่จอยดิ
หอยขัวแซ่บเบิด
เออ
หอยเชอรี่กันเจ้าได้หมู่เขาง่ายแห่งแซ่บดี
นั่นล่ะแนวพอยังไทยลวงปากเบี้ยวอ่ะ ก็ย้อนเขาไงนี่ล่ะ จ้างมันไปไถนาหุดเดือนหาจิ้ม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 ปากเบี้ยวคุณลอกหูน่ะนี่ละหอยเชอรี่นี่ละ
แม่นแบบเว้าตามมันออกเนาะ เว้าไข่มันออกเนาะ
บ่จับ
ไอ้เหมือนคอยได้กินแมงตะตอ
กินอย่างเดียว
อืม
เขาง่ายมันสิ
แต่กี้อยู่นาอั่น
แน่น ขาวงาม
มันบ่จ่อยเด้หัวเขาไงเนี่ยแก่น
บ้านเลาะเราลงไปนาพ่อใหญ่หำ
โอ้ยงาม ก็พอ
ว้ายไปขัวพ้อหม้องหนึ่งบ่มีหน่วยน้อยเดะมีตั้งแต่บักส่ำจั่งซี้เดะแม่มุ้ย
แต่ หอยอ่ะเออข้อยกินหลายแล้วกินอยู่หมู่
หอยจูบมีแต่หน่วยบักใหญ่เลยว่าซั่นเถาะได้เทื่อละกะต่าน้อย
อืม
ตรงไหนเป็นต้นไม้เยอะกลางให้หน้า มองได้ เป็นแก่น้ำสิบกให้ไหนมองไปต่อหน้าสิบกผู้เฒ่าคน
แต่ว่ามัน หอยจูบนี่มันเป็นหยังคือมันไปอยู่ยังเหงาทมดีจัง
ผู้เฒ่าแขวงหัวเดีย
งานอยู่
เฮาทมเอาแก
เงาช่วงเงาจาน ทุกบ้าน เงาต้มเงาจานมันไม่กลัว
แต่ว่าไอ้หนึ่งเก่งกว่าคนบัด ไอ้เจ้าหนูนี่ หม้องไหนมีหอยจักเบิด
ว่าแม่นการอันนั้นกับซะมัวมุม
เนี่ยสุกไม่ลูกโดดอยู่นะ
เสีย
นี่ว่า
แต่เราหน่วยหนึ่งเราหันเสีย
ถ้าผู้ใดฉลาดนี่ไปขัวนี่ต้องไปเบิ่งหนูหนูกินด้วยกัน
ลืมแค่ไหม
หม้องใดสิมีหอยบ่มีหอยนี่
เบิ่งหาอาหารพอดู
ผมเงาทม ไปกี่หน้าแถวตรงก้อนบางแหวน มันมีต้นใหม่เยอะกลางให้หน้าเหยียบดูให้เนาะ
แม่น
เฮ้ยกวนน้ำหอมไหม
เว้ย อยู่หน้าผมนี่จะว่ารถผมแล่นขึ้นต้นไม้เนาะ จังสิหน่อยหลายต้นไม้ รถไถแล่นขึ้นต้นไม้เลยเนาะ
เงาจานเงาทม
อันหมดแล้ว อันหมดแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
เขาจะไปเอาแอกเอาหยังใส่ข้อกล้วยเขาจะเอา
คันแม่นนั่น คันแม่นมีน้ำตาแม่นสิได้เสียเงินหลาย
ไม้จานเนี่ย
พริกเลย
ตีนเหยียบกันเหยียบกันเลยไหม
อืม
ลกบ่ทัน
บัดยามเดือน 6เดือน 7ฝนตกมันเอ้ยหอยโข่งก็มาไต่ออกเต็มไหนาอยู่
หอยอันนี้
คึกมึกอยู่
ขันเขางมมาขายเนี่ยไม่ได้ขายหรอกตะเกียบเขาจะซื้อแต่หอยขัว เขาเห็นว่าซื้อหอยงม
ผู้หัวดีเห็นไหมปัน
อยากกินต้มด้วย
มึงบ่ได้เฮ็ดดิ
งมมาเดียวมาหมักก็หีต้มไป จังกว่าเสียงขัวออกไปขาย
เอาไปตากแห้งบัดนี้
บ่แตะกอนเขาเจ้าบ่มีบ่ได้เฮ็ดดอก ว่าคือขวยอีหลี
ที่บ่เห็น
เพิ่นมันบ่ได้ขาย
หอยขัวเนี่ยมันเท่า แห้งๆเนี่ยเขาใส่ถุงหิวไว้เป็นอาทิตย์เขาจังมาออม
มันไปขัวมาไว้ตายกินนี่ซื่อ
เขาจังมาล้างออมมันก็บ่เน่าดิเฉย
บ่เขาจะว่าจะสับมัน
ๆบ่เน่าบ่เหม็นยุ่งกัน หอยหมูเขางมมาเนี่ย ต้องไปมาใส่น้ำมาบ้าง2 อาทิตย์บ้างมีหยังกันบ่ซึมเลย <laughs> เหม็น
ไปงุม
แต่มือเดียวก็บ่แห้งหรอก
เลาะ เกี่ยวเขาเนาะ
เนี่ย มันเป็นหอยคนละสองชนิด
เกี่ยวเขาแล้ว เราสิขึ้นยืนเขาเที่ยง แม่บอกไปงุมหอยดิพ่อแม่บอกไปงุมหอย
แซ่บบ่
ไปงุมอยู่ห้องน้าพอยังขุนอ่องกับพอยังหู
ไปไต่มา
แซ่บเด้อ
มันติดกัน
ไปไต่มาทอดเด้อ
ทอดได้กรอบเขาเถอะวะ
บักหอยนั่นมันคือแซ่บคักแล้ว
ไม่หาแต่กินน้ำหมด
บ่แม่นบักหอยจูบเด้ มันคล้ายๆหน่วยแปะๆมันเป็นคล้ายๆคือบักหอยเวียนนี่ล่ะ
โอ้
โอ้ยแซ่บขี้ก็บ่ขมหอยนี่
มันเป็นตาแซ่บคักแท้ <laughs>
มัน บ่มันเป็นบักหอย มันเป็นบักหอยเวียนดิ
เพิ่นได้บักหอยเวียนนี่ล่ะ
แซ่บบ่จ้ะ
เป็นหน่วยแปรๆ
เลยแบบแปลดากม่นๆกลมดากหลายๆวง
แม่น จิ้มนี่จีออกหมด
ที่มันอยู่ในอั่น
หมุนจนเลย
รูแมงเม่าแหม
ซุมื้อมันหายากแล้ว
โอ้ยงมบ่น้ำต้นเขาน้ำมันท่วมอยู่ปีเนาะ ข้าวเดียวบางเกิงกูถัง ยามเจ้าเขาแล้วเขาเจ้าไปขัวไป
อ่อมหอยใส่ผักปังเด้อพี่น้อง แซ่บๆ ก็ใจ แสดงว่าหอยอั่นผักปังอั่นพันธุ์ใหญ่นี่มันบ่ลื่นคือหมู่น้อย
เจ้าได้สุกโพด
ท่านใหญ่มันสิบ่มืองูหน่อยพวก
เห็ดมันบ่เหมือน
บ่แม่น
ถ้ามันจะแก่หน่อยหนึ่ง
มันบ่นี่
แกมันสุกโพดตัวเนี่ย
คนต้มโดน
ต้มมันมาต้มโดนมาเป็นสิ
แม่นบ่
แม่น
บัดสิปรุงให้จังใส่ดอก
แม่น
คนๆซะหรอก
ย้านมันบ่เปื่อยเนาะย้านมันบ่อันนั้นเนาะ
โอ้
เขาเฮ็ดพอลื่นๆตัวนี้ผักปัง
อยากผักบ่สุกเนาะ
แม่นมันอันก้านใหญ่เนาะ
เอาผักมันสุกตัว
มีปานใดมีเพลงให้ฟังยามกินข้าว
กินข้าวกับอั่นอ่อมหอยนี่ บ่อิ่มง่ายเดะ
โอ้ดูบ่ถึงจังหวะมันขึ้นดังหูนี่พ่อ
เอามาไม่มา
แต่มันใส่ใหม่ฮะ
กินหอดไงบัด
เอาไม่ หรือบ่ออก
ก่อยฝีมือก็ดอกนะ
ผู้ใดใจยาวก็ดูดโลด <laughs>
มาดูดเอาดินแต่ไว้นำมันจิบจิบเป็นจังหวะไปดูดฟูบบ่ได้เด้
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
กบเรียนส่ำนี้ให้
กินข้าวกับอ่อมหอย หอยก็หอยบ่ได้ขัวดอกหอยไปตึกปลาหอยมันถึก ปลาก็ถึกหอยก็ถึกก็เลยได้มาออมน้ำกันนี่แหละครับพี่น้อง นี่เขาก็กินข้าวกินน้ำแบบ พ่อแม่พี่น้องเขาพาเฮ็ดอยู่กินหรือว่าพ่อแม่พาเฮ็ดอยู่กินนี่ล่ะ เขา กินข้าวอิ่มน้ำอิ่มแล้วเขาก็สิ ลาพี่ลาน้องไปหลับไปนอนในคืนมื้ออื่นเช้าเขาก็จังว่ากันเขาสิไปไสมาไสเด้อครับสำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ